ลำเพลินเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้ยน้องได้ไผอยากงูไผใส่ใจสนก็เมืองอุบลลือสามิสาเส้งหลายด้าน สมเป็นบ้านสิเป็นเมืองลือดันพอกระพงผู้ปันแปลงสั่งแต่งเมือง ลือสร้างยังแม่น้ำแบ่งสองสีก็ภาพเขียนหลายพันปีสิสื่อมีผาแต้มแก่งหินหาดทรายสวยสดมีแต่งามงดสวยสดสายตาธรรมชาติสร้างมานานนาเช่นแก่งตะนะหรือว่าแก่งสะพือ คนลือหินสามพันโบกแห่งเดียวในโลกอยู่ในนาที ถ้าอยากไปชมอีหลีมีแม่น้ำสองสีคือโขงชีมูลสมบูรณ์นานาหลายหลากของเก่ามีมากมีสร้างมาตั้งนานเมืองใหญ่ของแดนอีสานมีชื่อตำนานว่าพระวอพระตาเจจินั้นดังดังหลายฐานเจจินั้นดังดังหลายท่านหลวงปู่เสาภูมิหันอุบลนั้นถิ่นฐานเอิ้นว่าบ้านท่านเกิดเดิมดังกับพระสมเด็จดังดังกสีองค์น้ำสัน เมื่อเล่นนั้นหนองประพงวัดป่าวัดป่าจังหวัดป่าหลวงปู่เจ้าผู้สั่งผู้แดนนี่ไฟธรรมนายหลักลำเด็ดเชิญเที่ยวดูบนเมืองอุบลบัวงามวังมูลหิมน้ำงดงามแห่เทียนลำเลิศมาเที่ยวดูเถิดเข้าพรรษาทุกปี ถ้าอยากมาชมอีหลีเป็นราชธานีแห่งเดียวของไทยย่ำแรงใดพอสีไว้ไว้นี่เสดอคำเอ่ยหาดกูเรือน้องอาจไปกินเขาอยู่แพ้ดีแท้ๆป่าแซบเขาเผาดีแท้ๆป่าแซบเขาเผาเมืองอุบลของเฮามวนเฮห้ากองมวนเฮละห้ากองที่ดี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 
มันม่วนครับม่วนคือม่วนเหลือเกินเนี่ย
บ่ค่อยลำจักเที่ยดอกคันเขาย่ำเขามาสากูยังลำ
<laughs> กลอนนี้ม่วนครับ
มึงได้มาจะใส่
เห็นเขาเจ้าเอาลงครับ ลง YouTube
พ่อนี่บ่ลำ
ครับ มันม่วน
ของในเมือง
กลอนนี้คือว่าดี
พอยังดวงแล้วแต่ง
พ่อใหญ่ดวง
โอ้ยน้องน้อยดนไผอยากหูไผใส่ใจสนก็มึงอุบลพวกนั้น น้ำ
ไผอยากรู้ไผใส่ใจสน
ใส่ใจสน เมืองอุบลลือซ่าซาเสียงหลายด้าน โอ้ยน้องน้อยไผอยากหูไผใส่ใจสนก็มึงอุบลลือซ่าสิสาเสียงหลายด้านสมเป็นบ้านสิเป็นเมืองลือดันนี่เสดอคำเอ่ยพอคำผงผู้ปันแฝงสั่งแต่เมือง ลือสร้างเฮืองแม่น้ำแบ่งสองสีก็ภาพเขียนภาพเขียนหลายพันปีสื่อมีผาแต้มแก่งหินหาดทรายสวยสดมีแต่เงางดสวยสดสายตา ธรรมชาติสร้างมานานาสร้างมานานาเช่นแก่งตะนะหรือว่าแก่งสะพือ
อ๋อ
คนลือหีสับหินสามพันโบกแห่งเดียวในโลกอยู่ในนาที
อ๋อบ่
ถ้าอยากไปชมอีหลีมีแม่น้ำสองสีคือโขงขี้มูล สมบูรณ์นานาหลายหลากของเก่ามีมากไปสร้างมาตั้งนานเมืองใหญ่ของแดนอีสานมีชื่อตำนานว่าพระบอพระตาเกจินั้นดังดังหลายท่านเกจินั้นดังดังหลายท่านหลวงปู่เสาผู้มันอุบลบ้านถิ่นฐานเอิ้นว่าบ้านท่านเกิดเดิมหลังกับพระสมเด็จดังดังกสีองค์น้ำสั้น มาเล่นนันหนองประพงวัดป่าวัดป่าวัดป่าหลวงปู่ซาผู้สั่งผู้แทนนี่ไฟธรรมหลายหลักลำเด็ดเชิญเที่ยวดูบนเมืองอุบลบัวงามอยู่ฝั่งมูลหิมน้ำ งดงามแห่เทียนลำเลอมาเที่ยวดูเถิดไปเที่ยวดูเถิดเข้าภาษาทุกปี ถ้าอยากไปชมอีหลีมีแม่น้ำสองสีคือโขงขี้มูล สมบูรณ์นานาหลายหลากของเก่ามีมัก เป็นราชธานีแห่งเดียวของไทยยามแรงใดพ่อสีไว้บายนี่เสด็จคำเอ่ยหาดผู้เดือน้องอาไปกินเขาอยู่แพ้ดีแท้แท้ป่าแสบเขาเฮาดีแท้แท้ป่าแสบเขาเฮาเมืองอุบลของเฮามวนเฮห้ากองมวนเฮละห้ากอง
แต่แต่ที่เดที่เดวเดเดว
อยากได้บ่
ครับ <laughs>
มึงก็บอกเอา
พาเราอยู่เดิมนี่นี่
เอ้ยวัดเอากุศิวาให้จะทราบคนนี้
ยังไป แกเอาได้อยู่ครับ
เอาแต่หัวมัน หัวมันได้หรือเปล่า
พ่อว่าบางหันนี่เลยครับ
มองเห็นฟ้าสว่างแจ้งอยู่ผาแห่งชนะใด มองเห็นดวงตะเวนใส ก่อนหมู่ในสยาม กวง เบิ่งดวง ตะเวน คน โอ้ยโน้นายไผอยากหูไผใส่ใจสนไผอยากหูไผใส่ใจสนเมืองอุบลลือซาสิสาเซ็งหลายด้าน สมเป็นบ้านสิเป็นเมืองลือดันนี่เสดอคำเอ่ยพอคำผงผู้ปันแต่สร้างแต่งเมืองลือสาเฮียงน้ำ ลูกที่ภาพขึ้นหลายพันปีกระสือมีผาแต้มแก่งหินหาดทรายสวยสดมีแต่งามงดสวยสดสายตา ธรรมชาติสร้างมานานนา สร้างมานานนาเช่นแก่งตะนะหรือว่าแก่งสะพือ คนลือหิหินสามพันโอกแห่งเดียวในโลกอยู่ในนาที ถ้าอยากไปชมอีหลีมีแม่น้ำสองสีคือโขงขี้มูล สมบูรณ์นานาหลายหลากของเก่ามีมากที่สร้างมาตั้งนานเมืองใหญ่ของแดนอีสาน มีชื่อตำนานว่าพระโพพระตาเกจินั้นดังดังหลายท่านเกจินั้นดังดังหลายท่านหลวงปู่เสาผู้มั่นอุบลนันทิดันเอิ้นว่าบ้านท่านเกิดเดิมดังกับพระสมเด็จดังดังกสีองค์น้ำสั้น ว่าเล่นนันหนองประพงวัดป่าวัดป่าจังวัดป่าหลวงปู่ซาผู้สร้างผู้แทนนี่ไฟธรรมหลายหลากำไปเชิญเที่ยวดูบนเมืองอุบลเลือเมืองอุบลบัวงามอยู่เมืองอุบล บัวงามบัวงามงดงามแห่เทียนลำเลือมาเที่ยวดูเถิดเข้าพรรษาทุกปี ถ้าอยากไปชมอีหลีเป็นราชธานีแห่งเดียวของไทย ย่ำแรงใดพ่อสีบายบายนี่เสดอคำเอ่ยหาดกูเดือน้องอาจไปกินเขาอยู่แพ้ดีแท้แท้ป๋าแสบเขาเผา ดีแท้แท้ป๋าแสบเขาเผาเมืองอุบลพอมวนเฮห้ากองมวนเฮละห้ากอง ได้ยินเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อ
จบตลบจบจบ
ตะกี้ว่าตัวนี้ ตัวนึงก็มวนดิ ทุนพระบารมีกังกวมกระหม่อมนเมืองไทย
ขออนุญาตครับ
ครับ
นี่ก็พ่อ จากวัฒนธรรมหม่อมเจียงคำพ่อ
เอองานวันที่
ยี่สิบทุกของทุกปีตุลาแต่นี่เขาเสื่อมประชุมก่อนมั้ง
สิบ
สิบ
แม่นแล้ว
สิบหรือยี่สิบตุลา
สิบ บ่แม่นสิบตุลาเด้สิบพฤศจิกา
บ่แม่นคำผงตัวนี่เจียงคำคำคนละ
คำผงไว้พ่อดำผิด
โอ้ วันที่สิบตุลา
คำคนละมอง
ครับครับครับขออนุญาตครับผม
โอ้ยพอ พอบ่ได้อยู่เลย ไปนอนสิไป
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ครับผม
เออนี่แม่นเจียงคำเนาะ
ครับ
ครับครับ
จ้า
เออ
โอ้เทียน
เอ้า
เออมัน มีพอของผมกับแม่เจียงครับ เบิ่ง เอาไปท่องเอาเด้อตัวนี้เด้อ
ครับ
ลำเพิ่นเฮือน ทูลพระบารมีกังกวงกระหม่อมนกเมืองไทย ร่วมดวงใจถวายพระพรมิ่งนครสยาม แค้น จักกี่วงดำรงแน่นบ่คนเขียน จักกี่วงดำรงแน่น โอ้ว่าอยู่เนาะ
คนแค้นบ่ค่อยเหียน
เออ บ่จักกี่วงดำรงแน่นแก่นเมืองไอ้เฮืองหง แผ่นถิ่นแผ่นป่าสยามคาได้เพิ่งเงา รัชกาลองค์ที่สิบขึ้นทะเลิงตะวันละยราชแล้วแก้วดวงไม้ไทยนคร พระมหาวชิราลงกรณ์มิ่งนครสยาม สืบพระ พระนาม พระมหาวชิราลงกรณ์สืบพระนาม ของ ไทย โอ้ยคนไทยในแนวนี้ปัตตภีผุดพองประชาชนพี่น้องสอสองสนั่นเมืองกับหอดเบื้องทูลใส่เกสีกับฟาละองตุลีมิ่งมงคลลำ ส่งมาคำควรเมืองห่วงหุ่มนี่เสดอคำเอิดพระราชาภิเษกได้พระองค์ไทยนางเมืองสาวหอดเบื้องสวรรค์ทินอินพรหมมาชมบารมีธรรมบำโอยพรพร้อม ปวงชนน้อมบังคมพระไตรฝ่าว่างดวงใจไฟฟ้าห้องเบืองพายุคนควรยิ่งล้นควรยิ่งล้นเนานังมาลังท้องพวงประชาทั้งผองเป่งเสียงชิโยกองเมืองทองรัตนโกสินทร์องค์พระเจ้าแผ่นดินที่สิบเสริมเพิ่มพูนมาดับมองเศร้าอาดุลมาดับมองเศร้าอาดุลทรงมาเกื้อกูลไผ่ฟ้าประชากร ทรงพระปีชาสามารถพระไทยรักชาติห่วงราษฎร พระมหาวชิราลงกรณ์พระมหาวชิราลงกรณ์ขอถวายพระพรทรงพระเจริญไปนัดเนินของเมืองทุ่มไปทุ่มไปทุ่มไปหลวงพระไทยเที่ยงตั้งทรงมันอยู่ยืนทรงเป็นพื้นพระเจ้าแผ่นดินไทยปณิธานทรงได้ดังองค์บิดาไทยดังองค์บิดาไทยเอเอ
ส่ำนี้แหล้ว
แม่น
โอ้มัน ทำนองม่วนเว้ยครับ ลำเพลินม่วน
เอานำมาเลยครับ เมืองไทยเมืองทองรัตนโกสินทร์องค์พระเจ้าแผ่นดินที่สิบเสริมอันนี้ของมากา
อ๋อ
อันนี้ของมากา
ครับ
เมืองทองรัตนโกสินทร์องค์พระเจ้าแผ่นดิน ที่สิบเสริมเพิ่มพูนที่สิบเสริมเพิ่มพูน ของเสาอาดุลทรงมาเกื้อกูลไผ่ฟ้าประชากร ทรงพระปีชาสามารถพระไทยรักชาติองค์ราษฎร พระมหาวชิราลงกรณ์ขอถวายพระพรทรงพระเจริญไปนักเนินโค้งเมืองทุ่มไปดวงพระไทยเที่ยงตั้งทรงมันอยู่ยืน ทรงทรงแผ่นพื้นพระเจ้าแผ่นดินไทยปณิธานทรงใช้ดังองค์บิดาไทยดังองค์บิดาไทยเอ อีตีดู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  ทุนพระมหารามีกังกวมกระหม่อมดอกเมืองไทย ร่วมดวงใจถวายพระพรมิ่งนครสยาม แค้น จากใจว่องนรงแดนเป็นแกนเมืองให้เฮืองหูมุ่งแผ่นดินแผ่นฟ้าประชาเสือให้สุมเลิง รัชกาลองค์ที่สิบขึ้นเถลิงถวัลยราชแล้วแก้วดวงไม้ไทยนคร พระมหาวชิราลงกรณ์เจ้าอยู่หัว พระนามไทย เจ้าอยู่หัวพระนามไทย
ครับ
นี่เทคนี่ตัวที่หลังนี่เทค
อ๋อ
โอ้ย คนไทยในยามนี้ปัตตภีผุดพองประชาชนพี่น้องแซ่สองสนานเนืองกับหอดเบืองทูลใส่เกสีกฟาละอองทุลีมิ่งมงคลลำทรงมาคำขวนเมืองห่วงหุงพระราชาภิเษกได้พระองค์ไทยนางเมืองสาบหอดเบืองสวรรค์ทินอินพงมาชมบารมีธรรมพำอวยพรพร้อมปวงชนนอมบังคมปไตยฝ่าฟังว่างดวงใจไผ่ฟ้าห้องเบืองพายุคนคนนิ่งลนเนาดังมาลังท้องปวงพระเจ้าทั้งผองเป่งเสียงชโยกอง เมืองทองรัตนโกสินทร์องค์พระเจ้าแผ่นดินที่สิบเสริมเพิ่มพูนมาดับมองเศร้าอารุณ มาดับมองเศร้าอาดุลส่งมาเกื้อคุณไผ่ฟ้าประชากร ทรงพระปีชาสามารถพระไตรรักชาติห่วงราษฎรพระมหาวชิราลงกรณ์พระมหาวชิราลงกรณ์ขอถวายพระพรทรงพระเจริญไปนาเดินของเมืองทุ่มไปดวงบ่ได้เทียงตั้งทรงมันอยู่ยืนทรงแผ่นพื้นไปเจ้าแผ่นดินไทยปะนิท่านทรงใสดังองค์บิดาไทยปะนิท่านทรงชัยดังองค์บิดาไทยดังคือพ่อเพิ่น
ครับ
ดังองค์บิดาไทยดังองค์บิดาไทยเอ
อ๋อ
เอาไปลำงานได้ก็ได้
แม่นครับ
เนี่ยบ่ล่ะ
พอได้ลำเด้ลำเพลิน
เงย ลำงานก็รับรอง
<laughs>
แต่พอนั้นรับงานมาสู่แนว สองคนนี่ไปแกะออกแล้วก็ไปท่องเอามันได้
ครับ
ก่อนเมืองอุบลก่อน เชิญมาเที่ยวเมืองอุบล
เชิญมาเที่ยวเมืองอุบล ครับก่อนเทิดพระเกียรติเนาะ
ย้อนเทิดก่อนเทิดพระเกียรติ รอสิบ
ผู้ใดส่งไลน์มาแม่
คุณพระบารมีเก้าของกระหม่อมเมืองไทย ร่วมดวงใจถวายพระพรมีนครสยามเกิด จากที่ว่างลำลงเนี่ยเป็นแกนเมืองในเฮืองหง หุ่งแผ่นดินแผ่นฟ้าสยามขายเพิ่งเงา ขอได้จะพระพุทธเจ้า ว่าเออ อันดับตัวที่สองก็คือ
ครับ
แกเอาโลด คุณพระบารมีเก้ารวมกระหม่อมกับเมืองไทย ร่วมดวงใจถวายพระพรมินนคร สยามแก้ว จักรีวงศ์ดำเนินหนึ่งจักรีวงศ์ดำรงแน่นเป็นแกนเมืองในเฮืองหง หุ่งแผ่นดินเกิดฟ้าสยามขาได้เพิ่งเงา ขอได้ ดูเงา รัชกาลองค์ที่สิบเป็นเถลิงถวัลยราชแล้วแก้วดวงไม้ไทยนคร พระมหาวชิราลงกรณ์ นครสยามแก้ว ตัวที่สองก็ถือมา แก้ว ไม่มาจากไหนเซิร์นพอแล้ว วันที่สิบพอติดตึงเว้นกลางคืนกันบ่ติดต้องเว้นพอไปอยู่ พอต้องสันได้ไปแทน ด้วยจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับกองทุนเครือข่ายแห่ง บุญหม่อมเกียงคำด้วย อนุสรณ์ได้กำหนด จัดงานเชิดชูและรำลึกหม่อมเกียงคำจุมพล ในการนี้จังหวัดอุบล